วันนี้ลมแรงครับ ฝึกน้องเล่น Paragliding ครับ จากการเล่น Paramotor ร่ม Apco Hybrid วันนี้เราขึ้นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ ย่อให้มีแรงยก ย่อให้มีแรงยก เหมือนเราย่อนั่ง รักษาให้นิ่งก่อน เยี่ยม เยี่ยมแรงยกมันน้อยไหม ถ้าให้ดีปิดทีมลงไปอีก ถ้าทำได้ เวทด้วย ใช้เวทด้วย ค่อยๆ เวทด้วยเห็นไหม เน้นร่มให้ตรงด้วย ปรับแก้ให้เป็นด้วย เห็นไหมแรงยกเพิ่มขึ้นใช่ไหม เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเห็นไหม เราต้องปรับให้เป็น ปรับแรงยกให้ได้ ปรับให้เป็น เริ่มลอย ลอย ลอย แรงยกยังน้อยอยู่ ปิดทีมได้อีกไหม ร่มเดินหน้า อย่าไปเบรกเยอะ อย่าเบรกเยอะ เอาให้พอดีพอดี ให้ตรงพี่ก่อน ให้ตรง แก้ให้ตรงก่อน เราจะปรับอะไรแก้ให้ตรงก่อน เชือกคือซื้อแกนลมบินให้ตรง ควบคุมให้ได้ อย่าปล่อยมันอิสระ ลมกระโชกเห็นไหม ลมเบาเห็นไหม ปิดทีมได้อีกได้ไหม โอ้แรงยกเยอะขึ้น เยอะขึ้น ดี เดี๋ยวนะ แรงยกเยอะขึ้นแล้วเห็นไหม เวทไว้ นั่ง เราบินร่มร่อนนั่งไป นั่งพิงหลังไปซ้ายหน่อย ให้ไปขวาขวาพี่ให้โทษทีซ้ายพี่ ค่อยๆค่อยๆไปไม่ต้องรีบ ค่อยๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เราไปหาลมยกข้างหน้า อย่าดึงเยอะจนเกินไป ดึงเยอะภาพเยอะพี่ลากไม่ไหว ค่อยๆไปทางนู้น เวทขวา กันซ้ายนิดๆกันซ้ายไปนิดๆของพี่คือแกนลม ถ้าแรงยกมากไปคลายหน่อย พี่ดึงไม่ไหว ลองนั่งพิงไปเลย ไว้ตรง เวทใช่เนี่ยแหละร่มร่อนแล้วน้อง เดี๋ยวก่อน ถ้าแรงยกหายดึงเพิ่ม ถ้ามาไปคลาย เอาที่พี่ด้วยตรงแกนลม พี่คือแกนลม เย้ควบคุมเองนะ ที่แกลมนี่คือเหมือนลิฟต์แล้วเดี๋ยวเราเล่นร่มหน้าภูเขาแล้ว เรากำลังเล่นลิฟต์หน้าภูเขาอยู่ weight shift ให้เยอะ เอาให้ตรง เอาให้ตรงพี่ด้วย ถ้าแรงยกหายดึงเพิ่ม เดี๋ยวนะ <laughs> เอาให้ตรง ถ้ามากไปคลายนิดๆค่อยๆแต่งให้นิ่งกว่านี้ เอาให้นิ่งกว่านี้ ให้ตรงแกนลมพี่ด้วย ให้ตรงพี่ด้วย Yes อย่ามากไปถ้าดึงมากไปพี่ล้างไม่ไหว หัดเวทเอาให้นิ่งกว่านี้น้อง พยายามเอาให้นิ่งกว่านี้ ทำทุกอย่างช้าๆเบาๆ โอเคค่อยๆ landing สิ เดี๋ยวลองทำลายเขาเรียกเดี๋ยวก่อน ทำลายแรงยกดึงเบรกดึงเบรกดึงกระตุ้นแรงๆแล้วปล่อย ปล่อย ดึงแรงปล่อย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 ดึงอีก ให้ตรงให้ตรงต้องตรงน้องต้องตรง คลายนิดนึง ค่อยๆสร้างคลายลงมานิดนึงเปิด trim เอาให้นิ่งก่อนเอาให้นิ่งเอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง เปิด trim แรงยกเยอะไป เอาให้นิ่งด้วย ช้าๆน้องต้องช้ากว่านี้ control ช้ากว่านี้พี่ดึงไม่ไหวน้อง